สวัสดีทุกคนที่เกิดวันเสาร์แม่หมอมาบอกดวงค่ะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคม 2564 คนเกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ คุณได้ไพ่ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งชะตาชีวิตค่ะ ความหมายไพ่แบบทั่วไป เป็นไพ่ที่ดีที่สุดใบหนึ่งเมื่อปรากฏขึ้นนะคะ บอกถึงสิ่งดีๆได้หมุนเวียนมาถึงคุณแล้วค่ะ ตามจังหวะชีวิตที่หมุนเวียนไปตลอด ไม่มีวันหยุด ทุกวันเวลา มีแต่ความเปลี่ยนแปลงไม่คงที่ ไม่แน่นอน มีขึ้นมีลง มีโชคดีแล้วก็มีโชคร้าย ให้เราได้สัมผัสและก็ได้เรียนรู้ทุกๆอย่างค่ะ ฟังคำทำนายนะคะ เอาเรื่องสุขภาพคนวันเสาร์เป็นช่วงสุขภาพคุณแข็งแรงค่ะ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ช่วงนี้ และเป็นช่วงที่คุณจะกินอร่อย จะทำให้อ้วนง่ายนะคะ และในคนที่อ้วนอยู่แล้วก็ให้ระวังความดันค่ะ ถ้าคุณพักผ่อนน้อยหรือเครียด ขอให้ควบคุมอาหารออกกำลังกายสม่ำเสมอ ก็จะแก้ปัญหาได้ คุณจะสดชื่นแล้วก็แข็งแรง ห่างไกลโรคต่างๆด้วยนะคะ มาการงานคนวันเสาร์โดยภาพรวมเป็นช่วงการงานที่ดีค่ะ มีการขยับขยาย เป็นจังหวะโอกาสที่คนทำงานประจำก็จะได้เลื่อนขั้น หรือเพิ่มเงินเดือน มีเงินพิเศษให้ช่วงนี้ คนทำธุรกิจค้าขาย ก็เป็นช่วงตักตวงผลกำไรแบบเพิ่มพูน เป็นจังหวะดีด้านการงานของคนวันเสาร์ในหลายๆอาชีพค่ะ มาการเงินคนวันเสาร์ การเงินดีตลอดสัปดาห์เลยค่ะ มีมาหลายทาง ขอให้คุณควบคุมระบบบัญชีเรื่องเงินให้ดีๆนะคะ ให้ถูกต้องและให้สมดุล มีการจดบันทึกการรับการจ่าย จะช่วยให้เกิดผลดีต่อตัวเอง และธุรกิจเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งเลยค่ะ ปัญหาเรื่อง เงินก็จะไม่เกิดขึ้นทั้ง ในธุรกิจการงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวด้วยนะคะ ส่วนความรักคนวันเสาร์ คนโสดคนม่ายเป็นช่วงดูดีมีเสน่ห์ค่ะ มีคนมารักมาชอบได้ง่าย จึงดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้ค่ะ อยู่ในช่วง ไปไหนก็มีคนมาชอบ คุณก็เลยไปเรื่อยๆค่ะ ยังไม่คิดเลือกใคร ก็ ยังอยากไปต่อ อยากคุยกับทุกคนประมาณนั้นนะคะ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน ถ้าช่วงนี้รักเดียวใจเดียว ปัญหาในครอบครัวก็หมดไปค่ะ เพราะชีวิตคุณช่วงนี้ดีไปหมดทุกอย่าง ขอแค่เข้มแข็ง รักเดียวใจเดียว แค่นี้ค่ะ คุณก็จะมีความสุขตลอดสัปดาห์นี้ แม่หมอจะมาเป็นกำลังใจและบอกดวงให้ทุกคนค่ะ และอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนผ่านช่วงวันเวลานี้ไปด้วยกัน ให้ถือเสียว่าเป็นบทเรียนบททดสอบชีวิตเรา เพื่อจะได้อยู่ ในโลกใบนี้ร่วมไปเรื่อยๆ จนถึงวันหนึ่ง ที่ทุกๆคนก็ไปที่เดียวกันนั่นแหละค่ะ เป็นความเสมอภาคของธรรมชาติ แต่ตอนที่เรายังอยู่นี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้เราอย่ายอมแพ้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกันใหม่